ไม่มีไปต่อเลย โอ้แตกยกกระดาน คูณเท่าไหร่ครับ คูณ 13โอ้แล้วแตกรอบนี้ โอ้โห ว้าว ไม้นี้อันนี้งักมีคูณ5แต่ไม่ได้ โอ้ scatter scatter อย่าบอก แทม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  สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้กลับอยู่กับเฮียชัยแรมโบ วันนี้มาธีม เก่าๆกันนิดนึงนะออกแนวตำนานโรมันกันหน่อย มาดูกันสิว่าวันนี้ โรมันจะ โร ดีหรือโรตีเดี๋ยวเรามาดูกัน ทุน500ไม้50จัดไปดิมาไหลไปดิ มาก่อนเกมนี้นี่บอกเลยว่าใครๆก็ว่า scatter เข้ายากมากนะใครๆก็ว่า scatter เข้ายากมาก ดูว่าวันนี้ scatter จะเข้าเฮียไหมแต่ไม่รู้อันนี้คูณ3ไปแล้วจ้า หล่นข้อหล่นข้อโอ้โห ไอ้คูณ4ไม่แตกวะ คิวมานี่คูณ3ขึ้นไปรอก่อนเลยจ้ะหนูขึ้นไปรอก่อนนะเดี๋ยวเฮียตามขึ้นไปคูณ3ไปอีกดี ตอนนี้ไหลลงมา ไม่มีไหลไม่มีไปต่อเลย โอ้แตกยกกระดานคูณเท่าไหร่ครับคูณ13โอ้แล้วแตกรอบนี้โอ้โห ว้าว ไม้นี้ จัดไป ไม้นี้จัดไปคูณ13ไหลไปเท่าไหร่ไหลไปเท่าไหร่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับทุกคน จัดไป 3,100 โอ้โห แจ่มพวกของจริงแต่ถ้าจะให้ดีต้องมี scatter ด้วยนะจ๊ะ รอบนี้มาไปก่อน10 บาทเฮ้ยลง50ใจเย็นวัยรุ่นไอ้นม มาอีกรอบนี้เอ้ย ตัวอักษรเยอะอย่างงี้ไม่มีแตกว่ะ อะไรขอคูณเฮ้ยมีวายโอ้โห มีดคูณ3ไปแล้วมีคูณ3ไปแล้วโอ้โหไม่ต่อเสียดายจริงไปอีกไปลงมาอีกไอ้หนู ลงมาอีกนี่เล่นให้ดีนี่ต้องมีเวลานะมีจังหวะมีเวลาดีๆนะบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอน โอ้ยมีวายโอ้โหได้ไหไปว่ะไหคูณ4มาแล้วคิวโอ้ไม่ใช่คิวเป็นเอโอ้คูณไปอีก3คิวโอ้คิวไม่เข้า หลอกให้อยากแล้วจากไปอีกแล้วหลอกให้อยากแล้วจากไปอีกแล้ว มาหน่อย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  มาจังหวะนี้งักมีคูณ5แต่ไม่ได้โอ้ scatter scatter อย่าบอกนะ นี่ทำให้เฮียนี่เสียวไปเสียวมาอีกแล้ว ถึงแม้ว่าเฮียจะชอบเสียวแต่เฮียก็ไม่ชอบเสียวมากนะ เสียวแบบพอดีพอดี เอ้ย ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ตรงช็อตเมื่อกี้ไปขึ้นอยู่โอ้โหรอบนี้คูณเยอะมากไม่แตก ไม่เป็นไรเจอไปนี่ไงคิวมีคูณ4มารอลอยขึ้นไปเลยสิจ้า ไม่ไหลว่าแต่แตกดีนะแตกดีแต่ไม่ไหลไม่เป็นไรไม่แย่ นะเกินทุนมาเยอะ เกินทุนมาเยอะนี่ไงยังไม่เข้า ขอแบบช็อตแจ่มๆสักดอกได้ไหม ได้ไหม ไหนลองดูซิ จังหวะแบบนี้ ยังไม่มาว่ะ ยังไม่มาว่ะใจคอเริ่มไม่ค่อยจะดี นะ scatter ไม่มีแตกอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮียเชื่อมั่นเอาดิเทพโรมันเข้าเฮียหน่อยนี่ไงเทพโรมันเข้าเฮียหน่อยมาคูณ8คูณ8มาดีแต่ไม่มีไหล อะไรครับเฮียรอได้เพราะเฮียเป็นคนใจเย็น นะ อู้จังหวะนี้ อสุรกายมาคูณ4ไม่แตกว่ะอู้รอบนี้มา QJ ขึ้นไปคูณ4ลงมาไหลหน่อยโอ้โหไม่ไหลว่ะทุกคนเฮ้ยคิวโอ้มารอบนี้มาอีกเอาใหม่คูณ7คูณ7ไม่ไหลแก เอาหน่อยเว้ยอู้คิวมาคูณ9คูณ9หน้ากากหน้ากาก หน้ากากไม่ลง รอฉันรอเธออยู่มาคูณ5แล้วเป็นยังไง มามีวายไม่แตกว่ะโอ้โหโหดเกินเทพโรมันหน้ากากมาหมวกเหล็กมาคูณ4ไม่ไหลอะแตกบ่อยแต่ไม่ไหลว่ะทุกคนอู้อันนี้แตกเยอะแต่ไม่มีคูณดูดิ scatter ไม่ลง ตอนนี้มาอีกไหม ยังไม่เข้า scatter โอ้คิวมาคูณ10ช็อตนี่แหละมาไหมโอ้ เยอะจะจืดจะดำเกิน ว่าแหม่สมคำล่ำลือจริงนะกับเกมโรมันคาเคนอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อเกมไม่ได้แต่ แม่เห็นคนคอมเมนต์บอกมาว่าเกมนี้นี่เล่นแล้วแตกยากแม่งแตกยากจริงเมื่อไหร่เฮียสัญญาเนี่ยกลับมาแก้ตัวกับเกมนี้แน่นอน นะสำคัญดูแล้วชอบชอบใจยังไงอย่าลืมติดตามเฮียไว้ด้วยนะจ๊ะกับเฮียชัยแลมโบที่ช่อง YouTube เฮียชัยแลมโบสำหรับวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า